An enemy has been defeated. Enemy ultimate. Shut down.
ทินหน้าทินหน้าได้อยู่พี่ นั่นแหละ
You have defeated an enemy.
จ้าเอ๋
Ultimate.
ถอยก่อน
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
อืมได้ป้อมเว้ย
คุณเป็นฝ่ายแบก
กูอยู่คนแรกอยู่แล้วไอ้เนี่ย ไม่แบนฟอร์เรนจริงเหรอวะ
น่าจะหลุดฟอร์เรนอะน่าจะ
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
นี่ไง
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
นี่เทรนไว้ที่หลังดิโหเดี๋ยวเขาก็รู้แกวหมด
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
บอนนี่สู้
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ๆตอนนี้ต้องเข้าแบบชุดเดียวตายอ่ะ
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
อืมมีแต่แข็งๆทั้งนั้นเลย
ใช่ป่ะ เออชุดเดียวตายแล้วล่ะแต่ว่าซ้อนให้ทีแล้วกัน
สงครามแสดงให้เห็นถึงความเท่าเทียมของชีวิต
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก เหลืออีก10 วินาที ยินดีต้อนรับสู่
ตายเลย ไอเนี่ยไอตัวเนี้ย
ROV
ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าต้องลองดู เอารองเท้าวิ่งเร็วเลยเท้าแว้นเลย
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
จะได้เติมเกมไวๆก็ดูแล้ว
อุ้ย
ซี
อดูอิน
ซีซี ซีซีไม่เยอะซีซีไม่เยอะ
อุ้ยอดูอิน
การเมืองเป็นเรื่องของการดิ้นรน
ซีซีนิดเดียว
เจอมาลอส
ที่ไม่มีข้อผูกมัดทางศีลธรรม
อะไรมาลอดอะไรมาปาดอะไรตอนนี้
จงยอมแพ้
First blood.
โอ้โหปาดเจ็บพีหาย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เจ็บดิ มันป่าไปดู damage เนาะ
อืม
ฝากดูบัฟแดงศัตรูที
เออมารอดอยู่กลางวัดแดงไปได้นะบอส ไปเสี่ยงหน่อย
บับแดงเหรอ
เออ มาหลอดมันอยู่กลางอยู่ไปเช็คดูดิ
ตายซะ
มา buff แดงกูแล้วอ่ะรีบไปจัด buff แดงมันเลย buff แดงมันอยู่ปะ
จงยอมแพ้
อยู่เนี่ยผมตับอยู่
เออจัดเลย ตัดฟาร์มมัน
ช้าไป
ผมตายเอง
แพ้ไปซะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เรียบร้อย
An ally has been defeated.
แหวนเอ้ยมึงจะมาแย่งกูทำไมแทนที่กูจะได้สี่ไวๆฮะ
ไม่มี damage
มาแย่งกูเนี่ยกูก็ไม่สี่อะสิ
HP เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
โอ้ย เอาอะไรคิดวะ
เจอตัวแล้ว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แตกหนึ่ง
ดีมาก
Defeated an enemy.
การเมืองเป็นเรื่องของการดิ้นรน ที่ไม่มีข้อผูกมัดทางศีลธรรม
หลอดหายนะหลอดหาย
มาหลอดอยู่นี่อยู่กลางนี่
เจอตัวแล้ว
An enemy has been defeated.
อุ้ยนิดเดียวเนี่ย
An ally has been defeated.
เอามัน
An enemy has been defeated.
ไม่อยากจะเชื่อ
ช้าไป แพ้ไปซะ
An ally has been defeated.
สวย
เอาต่อเลยครับ
ลอยไปเลย
ปาดปาดปาดทีเดียวเดี้ยงนะพี่
ยอมแพ้
อืม
เดี๋ยวไปจัดบัฟแดงมันได้นะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ความรุนแรงไม่ใช่ทางออกเดียวแค่มัน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
ซิลไป
เจอตัวแล้ว
ระวัง
โอ้ไม่ทันแล้ว โอ้โหรบทันไหมอืมอืม ตายไหมพี่จ๊อบ
ตาย
You have defeated an
โอเค
ไม่ตายกูก็ตาย
enemy.
<laughs>
แค่นั้นแหละไอ้เหี้ย
Enemy ultimate.
วัดกันไป
Enemy double kill.
เลิกความความ
ข้างล่างมีอะไรกันเนี่ย
ข้างล่างดุเดือดเลย
ความชั่วของแกซะเถอะ
ข้างล่างมีอะไรกันเนี่ยฮะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เจอตัวแล้ว
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ซีซีอย่างเยอะไอ้เหี้ย
ช้าไป แฝงตัว
เอ้ย เหี้ยหนีไม่ทันไอ้สัตว์
Enemy has been defeated.
แม่ง
You have been
โดนอะไร โดน
ป้อมเลน Dark
defeated.
ไฮเตะ
ของเราถูกโจมตี
ไอ้จะเตะดิ
เตรียมพร้อมสำหรับสิ่งเลวร้ายเพื่อมุ่งสู่สิ่งที่ดี
โดนละ บอส
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ที่สุด
อ้าวแล้วขีบหลุดเข้ามานี้ได้ไงวะเนี่ย
ตัวแล้ว
Nice assist. An enemy has been defeated.
ได้แค่ไล่อย่างเดียวว่ะฮะเอ้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้ป้อมกลางทะลุ
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
You have defeated an enemy. Your tower has been destroyed.
โอ้ยไม่ทันว่ะ
An ally has been defeated.
เอ้ ย
Your tower has been destroyed.
ไปทุกป้อมเลย ไปยังไงวะเนี่ย
แกไปซะ
จะนั่นยังไงวะเนี่ย มันไล่ทุกป้อมเลย
อืม แวนเฮลซิงฉัน
ความรุนแรงไม่ใช่ทางออกเดียวแค่มันมีประสิทธิภาพที่สุดเท่านั้น แหวง
An enemy has been defeated. Enemy ultimate. Shut down. An ally has been defeated. An
อุ้ย
ป้อมเลน Dark ของเรา
ally has been
อื้อหือกด
ถูกโจมตี
defeated.
แช่ไม่ทัน
Your tower has been destroyed. Ultimate.
แฝงตัว
รวมตัวเตรียมบวก
ไปซะ
กินหน้าไม่ไหวกินหน้ามันแข็ง
An enemy has been
เกือบตายกู
ตัวแล้ว
defeated.
อืม
โดดได้สองตัวไฮยาเตะกับ
An ally has been defeated.
ซิล บาง
เลิกพร่ำถึงนิทานความดีความชั่วของแกซะเถอะ
An enemy has been defeated.
เจ๋งแจ๋ว
ๆเอาป้อมในบอส
แฝงตัว
An enemy has been defeated.
ตัวแล้ว
มารอดมา
ฮ่า
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
แฝงตัว
อุ้ย
An ally has been defeated.
อืมกดแชร์ไม่ทันอีกครับ
An enemy has been defeated.
สวยเอาให้หมดเอาให้หมดอือหื
Double kill.
อระวังเตะ
An ally has been defeated. Enemy double kill.
โอ้โห
จะตายแล้ว
โอ้โห
Shut down.
เพื่อเจอตัวแล้ว
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Enemy ultimate.
อือหือไม่รอดอีกแล้ว
ผู้ที่ถ่อมตนมักจะรู้ว่าเอาแฝงตัว
ถอย
อืมแหวนยืนแม่งโคตรโง่อะ
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
เฮ้ย เฮ้ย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 ออกมาแล้วนะไม่เอานะไม่ไหวนะ
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
ชนะแผลไหนวะเนี่ย
ตายซะเจอตัวแล้ว
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เตะเตะได้ไหม
โปรยปลาย
ตายแทน
ตายด้วยกันเลยตายคู่
You have been defeated. You have defeated an enemy.
เอาตาย คู่ เจอกู
เราอยู่
ไม่น่ารักเพื่อนเลย
เจ็บยังเจ็บยัง
จินหน้าจินหน้าได้อยู่พี่นั่นแหละ
You have defeated an enemy.
ลีกิมฮวงแล้วกูอะ
การเมืองเป็นเรื่องของการดิ้นรน
อยากได้เตะ
ที่ไม่มีข้อผูกมัดทางศีลธรรม
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เตะอยู่กลางนี่
อืม อยากได้เตะ
เจอตัวแล้ว
จะเอ๋
Ultimate.
แหวงตัว
รอจังหวะอยู่ ดันป้อมดันป้อม
ไปบนนะ
ดันป้อมดันป้อม ดันเลยดันเลย
ตรงกลางตายกันมั้งนะ
เดี๋ยวพี่โซน เผื่อเจอซิล กินหน้ามาอีกแล้ว
เลิกกล่าวถึงนิทานความ
ขึ้นมาหาผมเหรอ
ไม่มีไม่มีอยู่กลางหมดเลยสี่ตัว
ดีความชั่วของแกซะเถอะ
Your team has destroyed a tower.
ดันเลย
ผมดันนะ
เออดันเลยดันเลยปล่อยเลย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
มันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้วบอสมันขึ้นไปแล้ว
โอเตะอยู่
ประวัติศาสตร์เขียนขึ้นจากเลือดของผู้พ่ายแพ้
ขึ้นไปแล้ว
An enemy has been defeated.
ขึ้นไปแล้ว กลับมาเลย
เจอตัวแล้ว
ถอยก่อน
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ได้ป้อมเว้ย
Shut down.
แหวงตัว
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
อืมอื ม โอ้โหเดินมาเจอซิลไอ้เหี้ยเอ้ย
Your team has destroyed.
ลงไปเลยเดี๋ยวพี่ดันล่างต่อ
เรา
มันต้องเล่นแผนนี้แหละบอสไปเคลียร์เลยไปเคลียร์เลย
ฝากดู buff ฟ้าให้ที
อุ้ยมัน buff ฟ้าวะไม่เอาไม่ใช้
เจอตัวแล้ว
ใช้ buff แดง เตะเตะอยู่นี่เตะเตะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
แหวงตัว
<laughs> เตะไอสัตว์
กลางกลางเพียบเลย
เตะโดนเตะโดน
ต้องมายุ่งกับผม
ความรุนแรงไม่ใช่ทาง
ไปเลยบอสมึงแยกเลย
แค่มันมีประสิทธิภาพที่สุดเท่านั้น
แยกเลยไม่ต้องไปตามมัน ต่างคนต่างแยกไปเลย อย่าไปห่วงคิว
ผู้ที่ถ่อมเจอตัวแล้ว
Ultimate! An enemy has been defeated!
ฮะช้าไป
มีจังหวะค่อยเข้าแยกเลย ป่วนมันอ่ะมันจะได้การป้อมไม่ถูก
การเมืองเป็นเรื่องของการดิ้นรน ที่ไม่มีข้อผูกมัดทางศีลธรรม
เดี๋ยวพี่จะเก็บคลิปล่างให้
Your team has destroyed a tower.
เตะเตะ
นี่ไงเห็นไหมมีจังหวะให้เข้า
Onslaught. Double kill.
เพราะไม่งั้นน่ะเราเสียเปรียบเนี่ย ไม่ เอาเรา MVP ไอ้เหี้ยเอาชนะไอ้เหี้ย
Your team has destroyed.
<laughs>
เอาจริงๆบอสต้องเล่นแบบนี้แหละไอ้เหี้ย เพราะเราไม่ได้มาด้วยกันห้าคนนี่ว่าเราไม่ได้คอกันอ่ะ
Victory!
อืม
ใช่ป่ะ พอถึงเวลาป้อมแตกก็โยกเลย
ใช่
โยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาไปเลยโยก